รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่า
อ่าพี่เบิ้มพี่ใหญ่พร้อมไหมคะ
พร้อมจ้า
พร้อมจ้ะ
พร้อมนะคะ
มาเลยจ้า
จัดไปเลย
เดี๋ยวจ๋าถ่ายให้นะคะ
จ้าจ้
โอเค
พร้อมนะ
า มาเลยจ้า
เอามา
เริ่มนับนะคะ
จ้า
โอเค
สองพัน
เฮ้ย
เฮ้ย
หนึ่งสองสามพอ
เออ
อ๋อหนึ่งสองสามพอ
จ้า
เออ
หนึ่งสองสามเริ่มค่ะ
มาจ้า
ดีค่ะ
ลาลาลา
ลาลา ดีค่ะ
ลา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 มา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 ออกมาเต้น
เยี่ยมค่ะ ได้เลยค่ะ ดีค่ะดีค่ะ
ลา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 
ค่ะ
มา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 ออกมาเต้นซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์
โอเคค่ะ ดีค่ะ ดีเลยค่ะ
เชิญรวมใจสาธุกันทุกทุกคนซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญรวมใจสาธุกันทุกทุกคน เจนค่ะ
เอ๊ะพวกพี่ไม่เต้นกันเหรอคะ
เดี๋ยวจ้าจ๋า
เออ
ฮะ
ให้หนูเป็นคนถ่ายพวกพี่เป็นคนเต้นนะจ๊ะ
ถูกต้อง
โทษทีค่ะจังหวะมันมันค่ะนึกว่าเป็นเจน
อืม เคลิ้มไปเลยนะเราเนี่ย
ไม่เลยเราเนี่ย
โอเคโอเคโอเคงั้นเอามาอีกรอบนะคะ
ได้จ้ะ
ได้จ้ะ
ขอโทษทีค่ะพร้อ
จัดไป
พร้อมนะคะ
โอเค
จ้าพร้อมแล้วจ้ะ
พร้อมนะคะ
จ้า
จ้า
อ่าพร้อมเริ่มสามแปด
เออสี่
สามสี่ดิจ๊ะ
อะไรคะ
เอออย่ารัดสี่อย่ารัดคิวเออ
โอเคค่ะ พร้อมนะคะหนึ่งสองสามมา
เจนค่ะ เจนค่ะหนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ นุ่นค่ะ นุ่นค่ะ หนูชื่อนุ่นมากับเจนแล้วก็มากับโบ โบ
แรงอีกค่ะแรงอีกค่ะใส่เยอะๆค่ะ
ค่ะ โบ ค่ะ หนูชื่อโบ
เปิดประตูเดี๋ยวนี้
มากับนุ่นแล้วก็มา
เปิดประตูเดี๋ยวนี้เลยนะทำอะไรกันนี่หลวงหูจาม เปิดประตู
โอ้
เปิดเปิดเปิดประ เปิดประตูเดี๋ยวนี้
กะหล่ำปี
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนังจ้าจ๋ากระหล่ำปี
ผักค่ะ
โอ้ ผักก็ผักทำไมต้องกระหล่ำปีด้วย
อ้าวกะหล่ำปีมันเป็นผักหรือเปล่าล่ะคะ อุ้ยสวัสดีค่ะเจนนี่นี่กับเจนนี่ฮาว
สวัสดีนี่
อืม
ค่ะ
แต่งตัวเหมือนอยู่ซาฟารีเวิลด์
ใช่เหมือนอูรังอูตังอะ
ไปนู่นขยับไปนู่น
นี่ต้องเคลียร์แล้วต้องเคลียร์แล้ว
มันต้องเคลียร์กันหนวกหูมากๆเลย
ใช่
ทั้งสามคนนี้
ใช่ดิ
นี่
นี่
อีกนานไหม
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 จะพูดตามอีกนานไหม
เออก็เราเป็นคู่แขวนกันไง
คู่เขวดกันไม่ต้องพูดตามทุกเรื่อง
ก็ได้
นี่โอ๊ยตายแล้วนี่ขอนอกเรื่องหน่อยนะ
จ้า
แซกเอ้ยกุ้งเอ้ยไม่มีงานเหรอแต่งตัวขนาดเนี้ยลูก
อย่าเรียกว่าไม่มีงานจ้าอันนี้ อาชีพเสริม
โอ้
จ้า
โอ
นี่เป็นศิล้ปินทั้งคู่เลย
เป็นศิลปินทั้งคู่ออกซิงเกิลทั้งคู่
จ้า
ช่วงโควิดสงสัยจะไม่ค่อยมีงานอัดเต็มในเนี้ยนะลูกนะเอ
งานอดิเรกงานอดิเรกจ้า
อ โอเคเอาเอาเอาเข้าเรื่องเข้าราว จ้าจ๋า
ไอ้ขา
นี่เป็นสาวเป็นนางแท้ๆนะมาอยู่ในห้องผู้ชายเขาได้ยังไงนี่ฮะ
ใช่
ไม่กลัวหรือไงผู้หญิงนี่ ผู้หญิงนี่นะเขาบอกว่าให้หัดรักนวลจะเหนือตัว
สงวน
เอ๊ะ
หวาน
ให้สงวนตัว
รักนวลจะหงวนตัวมาอยู่ในห้องผู้ชายเขานี่ไม่กลัวเขาป้ามแล้วคือกู
สารลาบแบบนี้เอาไม่ลงหรอก
สารลูก
เออสารรูปแบบนี้ไม่ลงหรอกเจ๊ถ้าเป็นเจ๊สองคนอ่ะ ไม่ได้
นี่ การเกรงใจจะบ้างนี่ผู้หญิงนะเป็นจ๋าเป็นแจ้มาบอกไม่แน่เออเออเออไปไปเตียงอยู่ไหนอะ
เจ๊นะเว้ย
ไป อุ้ยใจเย็นๆสิเรา
เจ๊
มีผัวแล้วนะ
เจ๊ก็ไม่เผาเลยนะ
นี่ ฉันทนไม่ไหวแล้วนะค่าเช่าก็ไม่จ่าย
ใช่
ไม่ไล่ออกไปนี่ก็บุญเท่าไหร่แล้วไอ้เบิ้ม
โถเจ๊ตอนนี้พวกผมอ่ะกำลังไลฟ์สดหาตังค์อยู่ครับ ตอนนี้ก็ตกงานเจ๊ก็รู้กันอยู่ครับ ถ้ามีตังค์อ่ะ ผมจะรีบคืนให้เลยครับ
พอได้ละนี่หนวกหูจริงๆนะฮะทั้งคู่เลยไอ้เบิ้มไอ้ใหญ่
ไอ้ใหญ่ไอ้เบิ้ม
อ่ะ ฉันบอกว่าไอ้เบิ้มไอ้ใหญ่ไง
ก็ฉันบอกว่าไอ้ใหญ่เบิ้มไง
ไอ้เบิ้มไอ้ใหญ่
ไอ้ใหญ่เบิ้มไอ้เบิ้มไอ้ใหญ่ไอ้ใหญ่ไอ้เบิ้ม
โอ้ย จะเถียงกันอีกนานไหมคะเดี๋ยวจะจ่าจะต้องถ่ายคลิปให้พี่เบิ้มกับพี่ใหญ่ต่อนะคะ
อืมใช่ครับ
มันหนวกหูว่าเข้าใจไหมหัดเกรงใจคนอื่น
ใช่นี่รู้จักหัดเกรงใจคนอื่นในที่นี่บ้างนะหลายห้องเนี่ยเขาก็อยู่กันนะเกรงใจเขาบ้าง
เดี๋ยวนะคะ หลายห้องไหนคะเจ๊คะชั้นนี้ทั้งชั้นอะมีห้องจ้าจ๋าห้องพี่เบิ้มแล้วก็ห้องพี่ใหญ่แค่นั้นนะคะ
ใครบอกพวกแก มีแค่สามคนที่ไหนมันมีเจ้าที่เจ้าทางอยู่อีก แกรู้หรือเปล่านี่เจ้าที่เจ้าทางสนิทกันนี่เขามาเข้าฝันบอกตลอดเขาหนวกหูเขาชอบอยู่เงียบๆเออ
อืม ใช่
เราเพิ่งไลฟ์เองนะเจ๊
ใคร
ผมเพิ่งไลฟ์วันนี้เองครับ
เออเขามาบอกเมื่อกี้
อ๋อ
ก่อนเข้ามาเนี่ยเขามาบอกกระซิบบอกเลยเขาไม่ชอบหรอกโห
จ้า
ถ้าไม่จ่ายค่าเช่าพวกแกต้องออกไปจากบ้านฉัน
คือเออคือตอนนี้ครับเจ๊พวกเรากำลังไลฟ์สดหาตังค์อยู่ครับ
ครับเจ๊
เจ๊ก็รู้ว่าพวกเราตกงานไม่งั้นผมผมไม่ค้างค่าเช่าเจ๊หรอกครับ
ครับ
ค่าเช่า
ค่าเช่าเออ
อ๋อคือพอค้างค่าเช่านานๆแล้วมันก็เลยรู้สึกเศร้า
ใช่อึดอัดนะ
อ๋อ
ครับ
ก็เข้าใจนะพวกเจ๊สองคนก็เข้าใจ
ใช
แต่พยายามทำอะไรที่มันไม่เดือดร้อนคนอื่นจะได้ไหมนี่ฮะ
่
ไอ้เบิ้มงั้นเราทำอะไรดีวะ
อย่างนั้นก็ต้องหางานทำใหม่อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะคะ พวกพี่จะหางานอะไรทำมีอะไรให้จ้าจ๋าช่วยบอกจ้าจ๋าได้เลยนะคะ
อุ้ยจ้าจ๋า พี่ขอบคุณจ้าจ๋ามากนะจ๊ะ
เฮ้ย
ขอยืมตังค์สองแสนได้ไหมจ๊ะ
สองแสน
จ้า
อุ้ยใช้เงินอะไรเยอะแยะขนาดนั้นล่ะคะ
พี่จะเอาตังค์ไปซื้อมอไซค์แล้วก็มาขับวินจ้ะ
ไปซื้อมอเตอร์ไซค์
จ้า
พอไหมคะ
พอจ้า
เนี่ยพอให้พวกไหมคะ สองแสน
จ้า
มายืมจ้าจ๋าได้ยังไงคะนู่นค่ะยืมนู่นเลยค่ะเจ๊หนีนี่กับเจ๊หนีเห่าค่ะ
เออใช่
อุ้ยตายแล้วนี่อย่ามารบกวนเจ๊นะแค่ชื่อตัวเจ๊เองเจ๊ก็เอาตัวไม่รอดแล้วนี่
อย่าบอกนะว่าเจ๊ก็เป็นหนี้เหมือนกันอ่ะ
ใช่ก็ชื่อเจ๊หนีนี่เจ๊ก็หนีนี่ไปทั่วหนีไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้เขาก็ตามมาทวง
โอ้ย พร้อมยาวมากเลยนี่
อืมอย่ามายืมเจ๊เลยนี่
อืม
ไม่ต้องเลยพอเลยฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นพวกแกนะ
อืม
อืมเอาค่าเช่ามาเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นออกไปจากที่นี่
โอ้ย
โอ้เจ๊
ถอยไม่ดูตาม้าตาเรือเลยเจ๊
ให้โอกาสพวกเราอีกครั้งเจ๊
เออ
จ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
โอ้ตอนพูดบทปกติไม่เห็นมีลิ้นเลยอ่ะ
ก็ชมแย่ชมแย่
อ๋อช่วงเรียกแข้งเรียกขา
อ่า คือ
ไม่ต้องมาอ้อนวอนไม่ต้องมาขอความเห็นโอ้ยอย่ารูปอย่ารูปเจ๊
ทำไมเจ๊
เฮ้ เจ๊เนี่ยนะอย่าทำอะไรกับเจ๊อย่างนี้เยอะๆเดี๋ยวเจ๊เคลิม
อ่า
เพิ่ม
เริ่ม
นี่มาอ้อนเจ๊ยังไงเจ๊ก็ไม่ใจอ่อนเราจะบอกให้เอ้าเอ้า
นี่แล้วแกไหนใหญ่
โอ้เจ๊
โอ้ยหยุดหยุด แกคลานมาก็เหมือนอึ่งอ่างเลยอะอ้าวน่ากลัว
ผมก็เหมือนไอ้เบิ้มนี่แหละเจ๊หนีห่าวห้องห้อง ไง
จะบ้าเลยจะไม่ใช่หมานะ
เนี่ยบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าให้เปลี่ยนชื่อนี่
ชื่อว่าอะไร
พอชื่อหนีเห่าก็เห่าตลอด
แล้วจะเปลี่ยนเป็นอะไรอ่ะ
เปลี่ยนเป็นชื่ออื่นเป็นชื่อหนีหอน
เบ้เอ๊
เฮ้ย
เหมือนกันเลยอ่ะ
นี่เจ๊สองคนตลกกันพอหรือยังคะจ้าจ๋ารีบนะคะเดี๋ยวจ้าจ๋าต้องไปทำงานต่อมาถ่ายคลิปเถอะค่ะมาเร็ว
เออเอาอย่างนี้เจ๊เดี๋ยวพวกเจ๊ มาเต้นกับพวกผมดีกว่า
เออ
ถ้าได้ตังค์อ่ะเดี๋ยวเรามาแบ่งตังค์กัน
ใช่เจ๊
อ้าวอ้าวแล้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 ว
อะไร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 อ่ะ
นี่ คำนี้นะเข้าหูที่สุดเลยถ้าได้ตังค์แล้วมาแบ่งกันอันเนี้ยโอเค
จ้า
ใช่ไหม
ใช่
อ่า
ยังไงยังไง
อ่า
งั้นเจ๊ก็มาเต้นพวกเราเลย
เออ
เฮ้ย
ไม่แน่นะอาจจะมีคนกดไลค์ให้ด้วย
เอ้ย
ไง
เออนั่นแหละกดไลค์แหละแล้วก็ไม่แน่ถ้าเกิดเขาถูกใจเขาอาจจะกดแช่งอีก
กด
กด
แชร์
แชร์
เออนั่นแหละแชร์นั่นแหละ
เออ
อุ้ย
พร้อมกันนะครับ
ไป
พร้อม
พร้อมแล้วจ้าจ๋า
ไป
ถ้าพร้อมแล้วดอตม
เดี๋ยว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 
ไอ้
ครับ
อะไรนี่ดอตม
ดมเจ
เฮ้ย
ดนตรีมาเอา
ไป ไป เฮ้ย
เอ้ย ว้ายตายแล้วอุ้ยตายแล้ว
เจ๊เพลงหยุดแล้วเจ๊
เจ๊
เฮ้ย
นี่ นี่ ผัวมาผัวมา
เอาอีกแล้วเมาแล้วขึ้นโต๊ะอีกแล้วอะ
คุณพี่คะ
เฮีย เฮียนี่เดี๋ยวนะ
สัมภาษณ์ผู้อ่าน อย่าส่งเพี้ยน
เฮียแก่ขนาดนี้ไม่น่ามีเมียสองคนอะเนาะ
ก็เพราะก็เพราะมีเมียสองคนเลยว่าเลยต้องเดินแบบเนี้ย
โอ้ยนี่มาทำไมเนี่ย
มามั่วสุมอะไรกันตรงเนี้ย
ใคร
ไก่พวกเนี้ย
อะไรอะเฮียพวกเราไม่ได้มามั่วสุมอะไรกับใครเลยนะพวกเรามาด่ามันต่างหากล่ะพวกมันทำเสียงดังทำให้หูหนวกว้ายไม่ใช่
อะไร
ทำให้หนวกหู
ใช่ค่ะเราไม่ได้มามั่วสุมอะไรกันนะคะผัวขาเราแค่มาทวงเฮินพวกมันค่ะ
อ้าว ทวงเฮิน
อืม
มาทวงเฮิน
ใช่
เออพูดไงหงหง
เออคือมาทวงมาทวงค่าเช่าอ่ะ
เออ แล้วมาปล่อยให้มันหอแฮอะไรเนี่ยเดี๋ยวตบหายเฮิบ
อืม อ่า
เออไล่
พอพูดเยอะ
มาทวงค่าเช่า
ไล่พวกมันออกไปไม่มีเฮิน
โอ้ยเฮียครับเฮียเฮียครับเฮีย เฮีย
เฮ้ยทำได้เฉพาะเมีย
เฮียครับ เฮ้ยผมผม ผมผมตกงานแล้ว
ไอ้ ฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย
คือผมตกงานครับเฮียครับ
แล้วไง
แชร์ก็โดนโกงแม่ก็ป่วยซื้อหวยก็ไม่ถูกครับเฮียครับต้องให้ให้โอกาสผมอีกสักครั้งนะครับเฮียครับ
เอออ้าวแล้วเองว่ามา
ใช่ครับ
อ้าวแค่นี้เลย
ไอ้เบิ้มเอาผมหมดแล้วครับ
เฮ้ย
เออเอาเป็นว่า ค่าเช่าห้องของพี่เบิ้มกับพี่ใหญ่ที่ค้างไว้อะค่ะเดี๋ยวจะจ๋าจ่ายให้ก็ได้ค่ะ
อุ้ยโอ้โห
จ้าขอบคุณมากขอบคุณมาก
โอ้
พวงกุญแจห้องอยู่นี่กุญแจกุญแจห้อง
ขอบคุณเจ๊จ๋ามากเลยที่ช่วยพี่
อันแน่อันแน่นี่อีนางจ้าจ๋า
แอบยืนยืนเฉยๆจะให้มันคว้าเฮียเจ๊อย่างเงี้ย
ไม่ใช่เฮียจะด่ามันนี่ออกดังเข้าห้องให้ผู้ชายอย่างนี้แสดงว่าแกเนี่ยคิดอะไรกับมันสองคนใช่ไหม ใช่ไหม
เปย์ขนาดนี้ไม่คิดจะบ้าเหรอ
โอ๊ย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 นี่ ไอ้อะไรอ่ะ อย่าด่าเมียนะนี่พักก่อนไม่แกแหมข้าเช่าห้องตัวเองอ่ะสามเดือนยังไม่จ่ายทีเด้อจะไปช่วยผู้เด้อนิสัยทุเรศ
ถ้าอย่างนั้นน่ะจ้าจ๋าขอตัวไปทำงานก่อนนะคะนี่ทำงานสายมากแล้วเอ้ยไปก่อนนะคะทุกคน ออกอะไร
ไปเลย
เอาอย่างนี้ดีกว่าครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเต้นคลายเครียดกันดีกว่าครับ
ได้ดิ
อ่ะลุกขึ้นมาครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเต้นคลาย
แล้ว
แล้วไม่มีใครใคร
เครียดกัน
รายได้เอามาแบ่งกันนะ
ถ่ายคลิป
ได้ครับผม
ไม่มีใครถ่ายคลิปอ่ะ
ถ้าใครเต้นนะครับขอให้ถูกรางวัลขอให้ถูกหวยเบอร์ใหญ่ๆกันแล้วกันนะครับ
โอ้สาธุสาธุ
เหรอ
มาด
สาธุ
ตมดนตรี
ซ้อมก่อนนะซ้อมก่อนนะ
ซ้อมยังไงท่าไหนอ่ะ
ไปนู่นเลยค่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ย
เดี๋ยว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  เป็นอะไรอ่ะของเขาสิครับไม่ใช่มาของตัวเองแล้วเต้น ต้องของเขาเข้าใจไหมอะไรมันมาของของแล้วดูแดนเซอร์เขายืนเน่ากันหมดเลยเห็นไหมเนี่ยฮะ
เออ ของเลย
เอาอะไรปุ๊บของเขาแล้วเขาจะเต้นเข้าใจไหม
ของอะไรเลยค่ะ
เออเต้นเกินเบอร์อ่ะ
เออ ของเข้าไปแค่นั้นแหละแล้วมา
โอ้โห
โอ้ย
ว่า
บ้าวะเนี่ยฮะ ฮะไปนั่งเลยไม่เดี๋ยวสอหอตบ
ใจเย็น
ใจเย็นค่ะ
เฮ้ยนี่ใครก็ได้ดูแลหน่อย
เดี๋ยว
นี่เขาของกันไปเท่าไหร่แล้วคุณพี่จะเต้นทำไมล่ะคะ
อ่ะเคยเป็นแดนเซอร์เก่ามา
โอ้ยถึงว่าควงสวัสดเลยนะครับเมื่อกี้
โอ้โหนี่ไม่เล่นท่ากังหันอย่างนี้ก็บุญแล้ว
โอ้ย
นี่ของเขานี่ของเขาเออเข้าใจไหม นะ
แบบนี้เลยค่ะ
ถ้าถูกใจไปซื้อมาลัยใหม่ได้เข้าใจไหมครับ อ่าหนูขออีกทีนะครับเต้นอีกรอบนึง
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ทำอะไรอ่ะ
เต้นค่ะ
มัน ดนตรีมายัง
ไม่เป็นไรค่ะหนูเต้นได้ค่ะ
เหรอ
หนูเต้นได้หมดแล้วค่ะ
อ่ะโอเคไม่ต้องดนตรีอ่ะเต้นคนเดียว
อ่ะ
เออพี่ขา
อะไร
เอาเพื่อนด้วยดีกว่าหนูเหงาค่ะ เอาเพื่อนด้วยค่ะ
เอาดนตรีด้วยดีกว่าเต้นสามคนพร้อมเพรียงนะ
เอาเอามาหมดเลยค่ะ ได้ค่ะ
แดนเซอร์อุดมซีฟู้ดเก่าค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อยู่ร้านเขาก็เต้นอย่างเงี้ยคนเดียวค่ะ
เต้นเรียกแขก
เต้นไล่แขกค่ะ
ดนตรีค่ะ
แหมคอนมีคอน
ดนตรี ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
เอ้ยขอบคุณค่ะเสีย ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ เอ๊ะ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 ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะเสียขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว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  เออคุณมาเที่ยวคาเฟ่เคยเที่ยวกันไหมครับ
เคยครับ
เคยใช่ไหมครับเอ่อยังไงก็ขอความกรุณากระจายมาลัยให้กับคนอื่นบ้างนะครับ นะให้กับน้องขิงคนเดียวเดี๋ยวคนอื่นเขาจะน้อยใจครับ
เออสาเหตุที่ให้กับน้องขิงคนเดียวเพราะว่าน้องขิงเขาเป็นคนสวยครับ
อ้าว แล้วคนอื่นไม่สวยตรงไหนครับ
กล้าถาม
อ้าว
กล้าถามกล้าถามอยู่แล้วค่ะกล้าถามก็ต้องกล้าตอบนะคะ
อืม
พวกหนูสองคนเนี่ย
ฮะ
นี่
ว่าไงครับ
กล้าถามก็ต้องกล้าตอบนะคะพวกหนูสองคนเนี่ยไม่สวยตรงไหนคะ
อืม ไม่สวยตรงเดี๋ยวนะเออไม่สวยตรง ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้สรุปว่าไม่สวยสักตรงเลยครับ
ไม่สวยสักตรงเลยแหมกล้าพูดมาได้นี่แก
เออ
แก โอ้ตายแล้วไม่เป็นเดือดเป็นร้อนเลยนี่แก
หืม
ไม่คิดจะช่วยกันเถียงหน่อยเหรอยะ
สวยไม่เห็นต้องแคร์เลย
อ่า
อ่าพนักงานเสียบปลั๊กเปิดน้ำพุออกมาได้เลย
ไม่ใช่กับหนูโพสท่าค่ะ
เหรอ
ค่ะ
ไม่แคร์ใช่ไหม
ไม่แคร์ค่ะ
อ่ะ
เขาบอกว่าอะไรนะคะ
เขาบอกว่าสวยเลยนะ
สวยไม่เห็นต้องแคร์
อ๋อ
สวยไม่เห็นรังแค
รังเนี่ย รังรังไม่ได้ไม่ต้องแคร์ค่ะ
อ๋อสวยไม่ต้องแคร์
ค่ะ
สวยอยู่บ้านบางแค
เอาอยู่ด้วยสิ
คือถ้าเราสวยแล้วไม่ต้องไปแคร์ใคร
ไม่ต้องแคร์ค่ะ
โอเคนะ
ค่ะ
เมื่อกี้ก็เต้นกันไปแล้วขอบคุณสำหรับมาลัยทุกๆพวงนะครับที่มอบให้กับแดนเซอร์ของเรานะครับเอาละครับท่านผู้เกียรติครับตอนนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศฟังเพลงจากน้องจ้าจ๋ากันดีกว่าครับ
ครับ
ฟังด้วยผลงานเพลงเดินดอกสะเดา
เดินดังๆค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเมื่อยเขาก็เปลี่ยนมือเองค่ะ
เฮ้ย น่าจะทำไว้นะแบบนี้
จริงเหรอคะ
ทำอะไรคะ
อนุสาวรีย์พ่อดมอนุสาวรีย์พ่อดมไง
อันนั้นพ่อหนูค่ะ
เหรอ
ค่ะ
แต่ว่าอย่ามาต้องแกงต้องแกงละต้องแต่งต้องแต่งมาลับลับลอลอ อย
โอ้เพิ่งฉากแรกเอาซะเลอะเลยเหรอ เอ้า ดังไม่ดังเทปนี้ไปดังเทปไหน อีอีไปอีอี
เครียด
เออ